ลุ้นรับเสื้อช่อง 8 จำนวน 108 รางวัล เพียงกด subscribe ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2559
ใจที่มันรักเธอ แค่อยากได้รักกลับมาสักครั้งฉันให้เธอ
1 2 3 4ถอยฟันปลาค่ะ7 pattern
หมุนขมอนสวยมาก
สวยค่ะ
อุ้ยอ้าว
หนูดาว
ดาว
หนูดาวเป็นอะไรคะ
ดาวไม่ค่อยสบายอะค่ะ ขอให้ดาวได้พักหน่อยนะคะ
อ้าวแล้วแบบนี้จะซ้อมทันเหรอคะพรุ่งนี้ก็ขึ้นเวทีแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูขาน้องดาวก็หัวไวเดี๋ยวพี่เนตตี้จะจำท่าแล้วไปต่อน้องดาวทีหลังเองนะคะ นะชมพู่พาเพื่อนไปห้องพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวฟ้าช่วยเองค่ะ
ไป เร็วๆจ้าเร็วๆจ้าค่อยๆค่อยๆ ระวังนะคะ เอาค่อยๆประคองกันไป โอ้ยตายแล้วนางงามฉัน
มาเดินซ้อมต่อค่ะมา
คุณครูช่วยดูหน่อยนะคะ
เฮ้ย ฟ้า นี่แกทำอะไรอ่ะ
ในนี้ไม่มีกล้อง เลิกตอแหลสักที แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแกจะทำสำออยเรียกคะแนนไปทำไม ในเมื่อแกก็รู้อยู่แล้วว่าแกไม่มีทางได้ตำแหน่ง หรือว่าแก จะเอาคะแนนโหวตจากกรรมการฮะ
ฟ้า นี่ดาวท้องอยู่นะ ดาวไม่ได้แกล้ง
ทองก็ไม่เห็นต้องทำสำออยขนาดนี้เลย อ๋อ หรือว่าแกรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางได้คะแนนจากกรรมการ แกก็เลยจะเอาคะแนนโหวตจากผู้ชมใช่ไหม
แกมันบ้า เอาจริงๆนะ คนไม่บ้าเนี่ยเขาคิดไม่ได้อย่างนี้หรอก
ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแกให้คนพูดเขาทุ่มโหวตเพื่อให้แกได้มงกุฎใช่ไหม ตอบใช่ไหม
ฟ้า ฟ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะฟ้า ฟ้า นี่แกอยากได้มงกุฎจนแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไม่มีใครเล่นตุกติกอะไรทั้งนั้น ฉันว่าแกเอาเวลาไปซ้อมเดินยังจะดีกว่ากับมาจับผิดแบบนี้ไหม มันไม่มีประโยชน์หรอกผู้ เพราะถึงยังไง น้ำหน้าอย่างนางฟ้าเนี่ยมันก็ไม่มีทางได้มงกุฎหรอก
อ๋อนี่แกแช่งฉันใช่ไหมฮะ
ถึงฉันไม่ใช่แกมันก็แพ้อยู่ดิ เพราะคนอย่างแกเนี่ยมันขี้แพ้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แกจำไม่ได้เหรอว่าฉันเองนี่แหละที่เป็นคนกระชากมงกุฎมาจากแก แกเนี่ย ก็ยังแย่งกลับคืนไปไม่ได้เลย ครั้งที่สองไอเด็กเกเรคนนั้นเนี่ยมันก็แย่งไปเหมือนกัน แล้วคนที่ไปตามเอามาให้มันก็คือฉัน
นี่ เอาคืนมานะ อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เอาคืนมา
วีระเดช ฉันสวยไหมคะ ยิ้ม ย่อแล้วก็ไหว้โบกมือ
นี่มงกุฎของเธอ ไถ่โทษที่ฉันเคยทำของเธอพังอะ ขอบใจมากนะ
ต่อให้แกทำดีแทบตายยังไงนะ ชีวิตนี้เนี่ยแกก็ไม่มีทางได้มงกุฎหรอกฟ้า เพราะแกมันไม่มีดวงประกวดไปก็เสียเวลาเปล่า เอาจริงๆนะ ฉันเนี่ยอยากจะพูดแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ฉันเห็นในความที่เป็นเพื่อนของเรา ฉันก็เลยได้แต่ให้กำลังใจแก แต่ตอนนี้เนี่ย แกไม่ใช่เพื่อนของฉันแล้ว ฉันก็เลยอยากจะพูดความจริงให้หายโง่สักทีหนึ่ง
ไม่จริง ไม่จริงฉันต้องชนะ ฉันต้องได้ตำแหน่ง
แกอุดหูไปก็เท่านั้น ความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ แกไม่ได้ขี้แพ้แค่เรื่องประกวดนะ ขนาดเรื่องผู้ชายเนี่ยแกยังแพ้เลย นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ นี่ ฉันจะต้องชนะฉันจะต้องได้มงกุฎไม่ รักเราตัวเอง
ฟ้าหยุดฟ้าหยุด ถ้าคุณไม่หยุดทำร้ายคนอื่นอีกเนี่ย ผมจะเรียกตำรวจมาจับคุณนะ แล้วพรุ่งนี้ คุณจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะขึ้นไปเหยียบบนเวที Miss Perfect อีก ดาว เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เจ็บตรงไหนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่เข้ามาก่อนเนี่ย ฟ้าคงถีบท้องฉันไปแล้วล่ะค่ะ
ดาว ต่อไปเนี่ย คุณต้องระวังตัวเองมากๆนะ
ค่ะ
ดาว คุณพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมา
เป็นได้แค่คนหนึ่งที่เฝ้าคิดถึงเธอตอนที่เหงา วันเวลาเท่าไรระยะก็เท่าเก่ายังห่างกันไกลเท่าเดิม อยากถามสักคำอีกแค่ไหน ต้องทำสักเท่าไหร ถึงได้เข้าไปอยู่ในใจของเธออยากรู้ความรู้สึก ตอนนี้ มันฉันไม่มีที่อยู่ เป็นคนสำคัญอันดับสุดท้ายใช่ไหม เธอ
ผู้ เดี๋ยวก่อนสิผู้
จะเข้าเขตกล้องแล้ว เลิกตามฉันได้แล้ว
ฉันแค่อยากจะถามว่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก ห่วงภรรยาของนายเถอะ
ความรักเราที่เป็นอยู่ รู้ได้เลยว่ามันเปลี่ยนใจของเธอที่เคยกลับเฉยชา ก็เพราะฉันพลาดพลั้งที่ลงผิดจนเธอมีน้ำตา ร้องไห้ออกมา ที่อยากระบายบอกกับฉันที่อยากให้ฉันทำไง ขอร้องได้ไหม อย่าเปลี่ยนเป็นไม่รักกันก็พอ
เริ่มค่ะ มา
สวย ดีมาก
จิกไว้ค่ะ จิก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลุกสิคะฟ้า ลุกค่ะ ลุก
โอ๊ย
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีก็ตาม The show must go on เราต้องแก้สถานการณ์ให้ได้ค่ะ ถ้าเราตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้ว นั่งแช่อยู่แบบนี้ อายคนทั้งประเทศเลยค่ะ
โอ้โห นี่แกเดินเร็วของแกยังไงของแกเนี่ยฮะ ดูเอา เป็นไรหรือเปล่า นี่ นางฟ้าแกนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะเกิดหกล้มบนหน้าเวทีอะทำยังไงอับอายขายขี้หน้าเขาใช่ไหม นี่เป็นเวทีแรกของแก ทำไม ยังไงก็ต้องชนะให้ได้เอาฤกษ์เอาชัย ห้ามแพ้เด็ดขาดไม่งั้นแกต้องแพ้ทั้งปีทั้งชาติเข้าใจไหม เรื่องเลยอีนางฟ้า มันยากอะไรฮะ ก็แค่เดินสวยๆยิ้มสวยๆมันยากอะไรนักหนา
ต่อให้แกทำดีแทบตาย ชีวิตนี้เนี่ยแกก็ไม่มีทางได้มงกุฎหรอกฟ้า เพราะแกมันไม่มีดวงประกวดไปก็เสียเวลาเปล่า
มันยากอะไรฮะ ก็แค่เดินสวยๆยิ้มสวยๆมันยากอะไรนักหนา
ประกวดไปก็เสียเวลาเปล่า
แกนี่มันไม่ได้เรื่องนะ
ประกวดไปก็เสียเวลาเปล่า
ฟ้า ฟ้า เดี๋ยวก่อนสิ
ปล่อยไปค่ะ ถ้าพูดแค่นี้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาประกวด จิกไว้ค่ะยิ้มค่ะ เดี๋ยวนะแนะนำตัวค่ะ
ฟ้าแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ เกิดล้มบนหน้าเวทีอะทำยังไงอับอายขายขี้หน้าเขาใช่ไหมนี่เป็นเวทีแรกของแก ไหม ยังไงก็ต้องชนะให้ได้เอาฤกษ์เอาชัย ห้ามแพ้เด็ดขาดไม่งั้นแกต้องแพ้ทั้งปีทั้งชาติเข้าใจไหมเรื่องเลยอีนางฟ้า มันยากอะไรฮะ ก็แค่เดินสวยๆยิ้มสวยๆมันยากอะไรนักหนา
ต่อให้แกทำดีแทบตาย ชีวิตนี้เนี่ยแกก็ไม่มีทางได้มงกุฎหรอกฟ้า เพราะแกมันไม่มีดวงประกวดไปก็เสียเวลาเปล่า
คุณผู้ชมคะ ฟ้าตั้งใจมาประกวดที่นี่จริงๆค่ะ ฟ้าฝึกซ้อมหนักมาก เพื่อที่จะมาประกวดที่ Miss Perfect Thailand ฟ้าอยากให้ทุกคนช่วยโหวตให้ฟ้าด้วยนะคะ ฟ้าจะทำให้เต็มที่ ฟ้าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยค่ะ ฟ้าขอร้องนะคะ ฟ้าวายล่ะค่ะ ช่วยฟ้าด้วยนะคะ
นี่นางฟ้ามันเล่นเบอร์นี้เลยเหรอเนี่ย
กราบขอคะแนนคนดูแบบเนี้ย ไม่น่าด้านไปหน่อยหรอ
นางคงรู้ว่าคนไทยดราม่า ไม่เห็นเหรอ เวทีประกวดไหน ถ้ายิ่งชีวิตรันทดเท่าไหร่ก็ยิ่งดัง
โห แล้วอย่างนี้ถ้าจอยจะสร้างเรื่องดราม่าขึ้นมาบ้าง จะทันไหม
อุ้ย อย่าเลยจอยใช้ความสวยมาแข่งกันดีกว่านะถึงจะชนะไปเพราะเรื่องดราม่าได้มงไปก็ไม่ภูมิใจหรอก
แล้วที่แก เอากระดูกแม่แกมาทำให้ตัวเองเด่นล่ะ อย่างเนี้ย ไม่เรียกสร้างดราม่าหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย ที่ปุ้มเด่นก็เพราะว่าปุ้มสวยต่างหากล่ะ
แล้วฉันสวยน้อยกว่าเธอตรงไหนไหมทราบ ทำไมฉันไม่ได้เต้นตรงกลาง
ก็ ไม่รู้สิแต่ว่าครูบอกว่าก็ปุ้มสวยอะปุ้มก็เลยอยู่ตรงกลางตลอด
กระจกอันละไม่กี่บาท หัดซื้อมาส่องสักบ้างนะ นายอย่างแกถ้าไม่ใช่เพราะแม่แกเป็นนักร้อง แกไม่มีวันได้เข้ารอบหรอก แล้วถ้าแก ไม่ยกกอดแม่แกขึ้นมาไหว้บ่อยๆคะแนนโหวตของแกก็จะไม่สูงขนาดนี้ด้วย ฉันว่านะ แกเชิญวิญญาณแม่แกมาประกวดแทนให้มันรู้ลารู้รอดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอฮะหนังปุ้ม
ทำไมต้องว่าถึงแม่ปุ้มด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ ปุ้ม